แม้สถานการณ์โควิด-19 จะกลับมาระบาดในรอบที่ 3 แต่ชาว U2T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน Covid week ภารกิจท้าทายของชาว U2T รุกคลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชน ประกอบด้วย 3 สเต็ป สเต็ปที่ 1 เคลียร์พื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย กำจัดเชื้อ ขจัดภัยโควิด สเต็ปที่ 2 สร้าง safe zone เขตปลอดภัย ห่างไกลโควิด สเต็ปที่ 3 จัดหาเครื่องมือให้เพียงพอ และพร้อมกับสถานการณ์โควิด-19 ฉีดวัคซีนโควิด-19 ต้องเตรียมตัวอย่างไร ก่อนฉีดหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารน้ำดื่มให้เพียงพอ วันนัดหากมีไข้ควรเลื่อนนัดไปก่อน ผู้ที่มีโรคประจำตัวให้รับประทานยาเหมือนเดิมได้ตามปกติไม่ต้องหยุด แต่ไม่ควรกินยาลดไข้ยาแก้ปวดก่อนฉีดวัคซีน ควรไปถึงสถานที่ก่อนเวลาเพื่อเตรียมตัวเอกสารยืนยัน ในวันฉีดลงทะเบียน วัดไข้ความดันโลหิตชีพจร ซักประวัติ คัดกรองประเมินความเสี่ยงลงนามหนังสือยินยอม การฉีดวัคซีนเข้ากล้ามเนื้อแขนข้างที่ไม่ถนัด รอสังเกตอาการ 30 นาที รับบัตรนัด และเอกสารปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีน อย่าลืมสแกน หมอพร้อม หลังฉีดวัคซีนอาจมีไข้บวมแดงบริเวณที่ฉีด อ่อนเพลีย ปวดศีรษะกล้ามเนื้อ 1-2 วัน หากมีไข้ควรกินยาลดไข้แก้ปวด หากมีอาการเช่น ไข้ขึ้นสูง ผื่นลมพิษ หน้ามืด เป็นลม ขา แขนอ่อนแรง เจ็บหน้าอก ควรไปพบแพทย์หรือโทร 1669
Kami daripada U2T. Hari ini nak bagi ประชาสัมพันธ์ Marilah cocok vaksin. Vaksin sudah sampai dari dah. Betul, mari cocok vaksin ni. Vaksin tu ada คุณภาพรับรองมาตรฐาน daripada กระทรวงสาธารณสุข Dah, mari cocok vaksin sikit สร้างเสริมภูมิคุ้มกัน kepada adik-adik kita, bapa-bapa kita, ama-ama kita. Marilah tak nak takut vaksin semua-semua kedek sikit, sikit, sikit. Mari banyak-banyak kita bersama-sama mari cocok vaksin, tak nak takut ya.